มนุษย์แต่ละคนล้วนมีเส้นทางเป็นของตนเอง ที่มุ่งสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เป้าหมายจึงแตกต่างกันไปตามแรงผลักดัน ความฝัน และโชคชะตาที่นำพา แม้ว่างานประจำจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่โชคชะตากลับค่อยๆพาผมออกจากความวุ่นวาย ไปสู่โลกธรรมดาที่แสนจะงดงาม ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ ชมสิ่งมีชีวิตเล็กๆและเข้าใจความหมายของคำว่าพอเพียง ในความเรียบง่ายนั้น ผมพบความสุขที่ไม่ใช่จากการครอบครอง แต่จากการได้อยู่ ได้เห็น และได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้อย่างอ่อนโยน การเติบโตของผมจึงไม่ใช่การไปให้ถึงจุดสูงสุด แต่เป็นการได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง หากชีวิตคือหนังสือเล่มหนึ่ง การแวะชมสิ่งใหม่ๆ ก็คือการเติมสีสันให้แต่ละหน้าไม่จืดชืด เพราะฉะนั้น อย่ากลัวที่จะหลงทาง และอย่ากลัวที่จะลองเส้นทางใหม่ๆ เพราะบางที ความสุขอาจไม่ได้รออยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่ระหว่างทางที่เราเลือกจะมองเห็นมันต่างหาก บนถนนดินขรุขระที่สองข้างทางเต็มไปด้วยป่ารกทึบ ผมเองก็ไม่อาจแน่ใจได้เลยว่า มันจะพาผมไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ได้หรือไม่ แม้เส้นทางจะดูเปลี่ยวและไม่น่าไว้วางใจ แต่ตราบใดที่ GPS ยังบอกให้ตรงไป ผมก็จะไม่มีวันเลี้ยวซ้ายอย่างแน่นอน เพราะเชื่อว่าหากยังมีสัญญาณนำทาง ผมเองก็จะไปถึงปลายทางที่ตั้งใจไว้ได้เสมอดูเหมือนว่าผมจะมาถึงจุดหมายที่ตั้งใจไว้แล้ว สวนศิลารินแคมป์กราวด์ สถานที่กางเต็นท์อันเงียบสงบ ที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่งดงาม และยังเป็นลานที่จองได้ยากมากอีกด้วย เพราะที่นี่มีเพียง4ลานเท่านั้น วันนี้ผมจองล่วงหน้าก่อนที่จะมาถึงที่นี่ และได้ลานที่มีชื่อว่าลานมะเดื่อซึ่งเป็นลานหินที่ร่มรื่นทั้งวัน ตรงกลางลานจะมีต้นมะเดื่อที่กำลังออกลูกดกอยู่เต็มต้นไปหมดเลย เป็นมะเดื่อสายพันธุ์ฝรั่ง ที่ดูแล้วสวยงามตาดีเหมือนกันนะ ลานนี้มีพื้นที่กว้างพอสมควร พอกางเต็นท์เสร็จแล้วยังมีพื้นที่รอบๆให้กางโต๊ะ หรือกางเต็นท์เล็กๆได้อีกหลังสบายๆ เหมาะกับการมากางเต็นท์กันแบบครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูง เมื่อกางเต็นท์เสร็จและก้าวออกมาสู่อากาศสดชื่นรอบตัว ความร่มรื่นและความสงบของธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ทุกมุม จนทำให้หัวใจรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่น ความงดงามของบรรยากาศตรงหน้า ทำให้เผลอคิดอยากหยุดเวลาไว้ และใช้ชีวิตอยู่กับที่แห่งนี้อีกสัก 2-3 วัน ความร่มรื่นของป่าไม้ที่โอบล้อมอยู่รอบตัว กับเสียงน้ำไหลในลำธารที่อยู่ใกล้ๆ เปรียบเสมือนบทเพลงธรรมชาติที่บรรเลงอย่างแผ่วเบา ท่วงทำนองเหล่านี้หลอมรวมกันเป็นบรรยากาศที่ชวนให้ใจสงบ การกางเต็นท์ในช่วงเวลานี้จึงเป็นไปอย่างช้าๆ ไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้า แต่เพราะการผ่อนคลายที่แทรกซึมอยู่ในทุกอณูของอากาศ สายลมเย็นๆที่เริ่มพัดผ่านเข้ามาเบาๆ ราวกับมือของธรรมชาติที่ค่อยๆลูบไล้ผิวกาย ใบไม้บางใบปล่อยตัวจากกิ่งก้านอย่างไม่เร่งรีบ หมุนเกลียวลงสู่พื้นดินอย่างอ่อนช้อย ก่อนจะหลับไหลในอ้อมกอดของพื้นแผ่นดิน ความเคลื่อนไหวเล็กๆนี้ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล จากความอิ่มเอมของปลายฤดูฝน เข้าสู่ความเย็นสบายของต้นฤดูหนาว ทุกสิ่งรอบตัวดูจะร่วมกันบอกเล่าเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆ และผม ก็เป็นเพียงผู้เฝ้ามองที่ได้มีโอกาสซึมซับความงดงามนั้นอย่างเต็มหัวใจ การนั่งมองดอกไม้ ไม่ใช่เพียงแค่การชมความงามทางสายตา หากแต่เป็นการเปิดโอกาสให้จิตใจได้พักผ่อน ได้ทบทวน ได้เชื่อมโยงกับสิ่งเล็กๆที่ธรรมชาติสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน ดอกไม้ไม่ได้เบ่งบานเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง แต่เมื่อมีใครสักคนได้หยุดมอง มันก็กลายเป็นบทสนทนาเงียบๆระหว่างมนุษย์กับโลกใบนี้ สวนศิลารินแคมป์กราวด์นั้น ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ก็เป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์ที่ผมอยากแนะนำให้ลองมากางสักครั้ง ด้วยเพราะความสงบ ร่มรื่น มีความเป็นธรรมชาติสูง และที่สำคัญคือ ได้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยทีเดียว เพราะที่นี่มีจุดให้กางเต็นท์เพียงแค่4ลานเท่านั้น แต่ละลานก็จะมีชื่อเรียก อย่างลานที่ผมกางในวันนี้มีชื่อว่าลานมะเดื่อ ร่มรื่นดี มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ แต่จะมีต้นมะเดื่อขึ้นอยู่กลางลานเลย เต็นท์ใหญ่ๆอาจจะไม่เหมาะ ส่วนเต็นท์เล็กน่าจะกางได้หลายเต็นท์ ลานต่อไปมีชื่อว่าลานขนุน เป็นลานที่อยู่ด้านล่างสุดติดกับลานมะเดื่อ มีร่มเงาบ้างบางเวลา พื้นที่ลานเป็นรูปทรงพระจันทร์เสี้ยว ลานต่อไปคือลานหิน เป็นลานที่อยู่ด้านบนสุด ลานนี้จะมีร่มเงาบ้างบางเวลา และลานสุดท้ายจะอยู่ตรงกลางระหว่างลานหินกับลานมะเดื่อ มีชื่อว่าลานมะพร้าว ค่อนข้างร่ม แต่ก็มีแดดส่องถึงบ้าง สำหรับใครที่ไม่มีเต็นท์ ที่นี่มีพร้อมให้บริการ1เต็นท์ ขนกระเป๋าเข้ามาพักได้เลย ที่นี่เป็นบริเวณร่องหุบเขา ซึ่งมีลำธารน้ำเล็กๆไหลรินลงมาตามแนวลาดชันของภูเขา ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ลำธารสายนี้จะมีน้ำหลากเฉพาะช่วงฤดูฝนเท่านั้น แต่วันนี้ปริมาณน้ำที่ไหลลงมานั้นน้อยกว่าปกติ เนื่องจากเข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว อีกทั้งฝนก็ทิ้งช่วงไปนานพอสมควร จึงทำให้สายน้ำไหลเอื่อยๆอย่างที่เห็น เสียงนกป่าร้องเบาๆจากยอดไม้ที่อยู่ไม่ไกลนัก สลับกับเสียงแมลงกลางคืนที่เริ่มออกหากินอย่างขยันขันแข็ง ขับกล่อมไปพร้อมกับเสียงน้ำจากลำธารใกล้ๆที่ไหลกระทบหินเบาๆเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เมื่อเสียงเหล่านั้นประสานกันโดยธรรมชาติ กลับกลายเป็นซิมโฟนีแห่งป่าเขา บทเพลงที่ไม่มีใครเรียบเรียง แต่หากตั้งใจฟังแล้วกลับรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างน่าทึ่ง กลิ่นหอมของดินชื้นและใบไม้แห้งลอยมากับสายลมเย็นๆช่วงต้นฤดูหนาว ได้เติมเต็มบรรยากาศให้ชวนหลงใหลขึ้นไปอีก แสงไฟจากตะเกียง LED ค่อยๆสว่างขึ้นทีละนิด ท่ามกลางความมืดที่คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ธรรมชาติและมนุษย์ ได้อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนจริงๆ บรรยากาศที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัวเช่นนี้ ช่างเหมาะเหลือเกินสำหรับการออกไปเปิดโลกในยามค่ำคืน เพื่อส่องดูชีวิตของสัตว์และแมลงที่เริ่มเคลื่อนไหวในความมืด ในเงามืดบนโขดหินริมธาร กบตัวน้อยกำลังนั่งนิ่ง รอจังหวะที่เหยื่อจะเคลื่อนไหว มันอาจจะดูเงียบเฉย แต่ดวงตากลมโตของมันกำลังจับจ้องอย่างมีสมาธิ ไม่ไกลจากนั้น ปูราชินีตัวหนึ่งเคลื่อนตัวออกจากโพรงใต้รากไม้ และหยุดนิ่งเมื่อเจอกับแสงไฟ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ มันดูสง่างามราวกับชื่อของมัน และทันทีที่ผมขยับเท้า มันก็เดินหนีขึ้นบนบกอย่างรวดเร็ว และเดินไปซ่อนตัวอยู่ใต้โพรงรากไม้ตามสัญชาตญาณการเอาตัวรอด นี่คือตุ๊กแกป่ามาลายู สัตว์เลื้อยคลานที่พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในคาบสมุทรมาลายู ลำตัวลายพรางของมันดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติจนแทบมองไม่เห็น มันเป็นนักล่าที่เงียบเชียบเช่นกัน และมักออกหากินในช่วงเวลากลางคืน สัตว์โลกน่ารักเหล่านี้อาจไม่ปรากฏตัวให้เห็นในทันที แต่การได้นั่งเฝ้ามองอย่างใจเย็น ท่ามกลางบรรยากาศที่ธรรมชาติค่อยๆเปิดเผยความลับมันทีละน้อย ก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง ในโลกอันกว้างใหญ่ที่นอกจากพืชพันธุ์ต่างๆแล้ว ก็ยังมีสัตว์และแมลงตัวเล็กๆที่มักถูกมองข้าม แต่กลับซ่อนความลับอันน่าทึ่งไว้มากมาย แมงมุมไม่ใช่เพียงแค่นักล่าผู้เงียบงัน แต่คือวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านวัสดุศาสตร์ ใหญ่ที่พวกมันสร้างขึ้นมานั้น มีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง ทั้งแข็งแรง ยืดหยุ่น และสามารถดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม บนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งและเศษหิน จิ้งเหลนตัวเล็กๆเคลื่อนไหวอย่างว่องไว ราวกับเงาที่หลบหลีกสายตา มันไม่ใช่แค่สัตว์เลื้อยคลานธรรมดา แต่คือสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนความลับอันน่าทึ่งไว้มากมายในร่างกายจิ๋วของมัน หนึ่งในความลับที่น่าทึ่งที่สุดคือ การสลัดหางเมื่อถูกคุกคาม มันสามารถปล่อยหางให้หลุดออกจากร่างกายได้ทันที หางที่ดิ้นพล่านจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจของผู้ล่า เปิดโอกาสให้มันหลบหนีไปได้อย่างปลอดภัย และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ หางใหม่จะงอกขึ้นมาแทนได้ หลายคนอาจมองว่านี่คือกิ่งไม้ แท้จริงแล้วมันคือสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าตั๊กแตนกิ่งไม้ ซึ่งไม่เพียงแต่รูปร่างเท่านั้น ตั๊กแตนกิ่งไม้ยังมีพฤติกรรมที่ช่วยเสริมสร้างการพรางตัว เช่นการเคลื่อนไหวช้าๆคล้ายกิ่งไม้ที่ไหวเอ็นไปตามลม และการอยู่นิ่งเป็นเวลานานเพื่อหลบหลีกจากสายตาของผู้ล่า และมันยังสามารถบินได้อีกด้วย ธรรมชาติเต็มไปด้วยความลึกลับ และความชาญฉลาดที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ หากเราหยุดมองและตั้งใจฟัง โลกใบนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอให้เราได้ค้นพบ เช้าวันใหม่ที่แสนสดใส เริ่มต้นด้วยการได้พบเจอเพื่อนร่วมโลกตัวน้อย ไม่ว่าจะเป็นแมงมุม จิ้งเหลน หรือแม้แต่ตั๊กแตนกิ่งไม้ พวกเขาต่างใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ การได้เฝ้ามองและทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนการเข้าสังคมในอีกรูปแบบหนึ่ง สังคมที่ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ไม่ต้องสวมหน้ากากตามบทบาท ไม่ต้องวางตัวตามฐานะหรือชนชั้น เป็นการพบปะที่บริสุทธิ์และจริงใจที่สุดในแบบของธรรมชาติ ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ถึงแม้ว่าพวกเขาอาจดูเงียบงันและไม่พูดจา แต่กลับสื่อสารด้วยท่าทาง และการเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมชาติไร้การปรุงแต่ง การได้เฝ้ามองดูพวกเขาใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เป็นการเรียนรู้ถึงความเรียบง่าย ไม่เร่งรีบ และการอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมอย่างกลมกลืน เสียงน้ำไหลรินเบาๆเย้ายวนใจให้ออกไปเดินสำรวจ ดูเหมือนว่าต้นกำเนิดเสียงที่ดังอยู่นั้น น่าจะมาจากเสียงน้ำตกเล็กๆที่อยู่ด้านบน ความชุ่มชื้นจากสายธารลัดเลาะสู่รากไม้ที่แผ่ขยายอยู่โดยรอบ หล่อเลี้ยงชีวิตในผืนป่าให้ยังคงความสดชื่นและงดงามอย่างที่เห็น ดึงดูดผู้คนมากมายที่โหยหาในความเป็นธรรมชาติของผืนป่าและภูเขา ให้พากันเข้ามาสัมผัสและค้นพบความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในทุกมุมของที่แห่งนี้ ลูกปูราชินีตัวน้อย มักแสดงพฤติกรรมซุกซนคล้ายเด็กวัยกำลังเรียนรู้ เรามักพบเห็นพวกมันแอบหลบสายตาพ่อแม่ ออกมาเล่นน้ำร่วมกับฝูงเพื่อนอย่างร่าเริง พฤติกรรมเช่นนี้สะท้อนถึงธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตในวัยเยาว์ ที่แสวงหาการสำรวจและปฏิสัมพันธ์ใหม่ๆ ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป ลำธารที่เต็มไปด้วยโขดหินนี้ แสดงให้เห็นถึงร่องรอยของการกัดเซาะของน้ำมาเป็นเวลายาวนาน โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่มีน้ำหลาก การเดินสำรวจธรรมชาติตามลำธารนั้น มักจะต้องจบด้วยการลงมาแช่น้ำเย็นๆ เพื่อคลายความเหนื่อยล้า ใช้เวลาสักพักไปกับการปล่อยใจไปกับเสียงน้ำไหล ปล่อยวางทุกสิ่งเพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้ผ่อนคลาย ถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ZCamp กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ